โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารจัดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร PTK เกม 2022 ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการออกกำลังกาย โดยใช้การเล่นกีฬาเป็นสื่อ ส่งเสริมให้เป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีนิสัยรักการเล่นกีฬาและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ที่สนามโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร อำเภอเมืองหนองคาย นายศาสตร์ ลิขิตชัย พลไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร PTK เกม 2022 ประจำปีการศึกษา 2565 ที่คณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาภายใน พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษา กรรมการสมาคมผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง คณะครู นักเรียน ผู้แทนองค์กรต่างๆ ร่วมกันจัดขึ้น นายธวัช บรรเลงรม ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร คณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาภายในกล่าวว่า การแข่งขันกีฬาเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกทุกด้าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีระเบียบวินัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ฝึกและพัฒนาทักษะด้านกีฬา ดังนั้นจึงได้มีการจัดให้มีการแข่งขันกีฬาภายในในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมหลักสูตรการเรียนการสอน วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการออกกำลังกาย โดยใช้การเล่นกีฬาเป็นสื่อส่งเสริม ให้เป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีนิสัยรักการเล่นกีฬาและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านกีฬา หาตัวแทนนักกีฬาไปทำการแข่งขันกีฬาในระดับที่สูงขึ้น สำหรับสีสันของการจัดการแข่งขันกีฬาภายในครั้งนี้ คือขบวนพาเหรดของแต่ละสีที่มีอยู่ทั้งหมด 5 สี แต่ละขบวนมีการประดับและตกแต่งอย่างสวยงาม มีทั้งป้ายในการรณรงค์ต่างๆ ขบวนแฟนซี ขบวนที่สื่อให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของโรงเรียน อีกทั้งยังมีริ้วขบวนของเชียร์ลีดเดอร์ที่หลากหลายและสวยงาม สำหรับกีฬาที่ทำการแข่งขันประกอบด้วยฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เทเบิลเทนนิส เปตอง แบดมินตัน ฟุตซอล และกรีฑา โดยได้ทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกมาตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565
ขณะนี้นะครับเป็นการโชว์
นี้พวกเรายังมีความสดใสของเจ้าหญิง ที่เต็มไปด้วยความรู้มามอบให้กับทุกคนอีกด้วยค่ะ